จะไปดีพี่น้องขั้นทางกระเซือซ่องทิปแชแนลได้พี่น้องสว่วนนี้กะเริมซิมมดระดูการเก็บเกี่ยวขา้าวนาปีเลยพี่น้องคือทีมงานน้องสายคืนกะสรุปการนวดข้าวข้องปีนี้แล้วแล้วก็ตอนนี้ทิปทิปกับทีมงานกําลังเดินทางไปตลาดเผื่อจะไปสือคลองเตรียมคลองเผื่อไปเหตุกิจกรรมมืออื่นพี่น้องก็คืออยู่บ้านแก่งป้าเนาก็คือจะไปเลี้ยงอาหารหน,หน,หน้องนักเรียนเสียทเขาเปียก เพราะว่าขาเปียนี้เป็นอา่านที่ว่าเหตุงายกินงายแล้วกะ็นองนองนักเรียนนี่ก็ที่ว่ามักกันซึ่งงบประมาณในครั้งนี้ก็มีอยู่หาพันบาทพี่น้องซึ่งเป็นคลองผีวะลั่นหรือว่าพี่ยศสามพันบาทเพื่อนได้ส่งอุปกรณ์การกีฬา,าหมายห้ในหลบก่อนให้ได้พี่น้องแล้วกะ็นอกจากหน้ก็ยังมีคุณผอสัดไส้เนาะเสริมเพื่อนกระหายมาตั้งแต่ฝุ่นอลไรเป็นองต้นไปหลบนั้นเลยแต่ว่าเขาประทันได้เหตุแล้วก็มีผาบมหาทางฝั่งไทยอีก อีกรูปหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่นห่วมกิจกรรมนําคือ1,000บาทเพิ่นให้มาแต่พูนแหละแต่ว่ายังบมท่าไในเหตุพี่น้องพอดีว่าล่อให้น้องๆน,นักเรียนนี่นะพนสะดวกก่อนพี่นอ้องเพราะว่าตอนนั้นที่ว่าจะเหตุนะะละเม่นเห็้นพี่น้องของที่ยนะเพื่อนบอกว่าช่วงนี้นะยังเก็บเกี่ยวเขาอยู่บางคนก็นอนหน้ายู่กระเจากระจายนะก็เลยว่าเออล่อให้น้องๆแบบว่าเพื่อนเกี่ยวเขาหน้าปีเรียบร้อยแล้วก็แล้วจังสิปเหตุเพรพอดีตอนนี้ก็ที่ว่า นาจะแหลวเวียกันมืดเรียบร้อยแล้วพี่น้องทางแกงป่าเนาทีบในถ้ำพี่เรามือว่าน,นี้เ่็นบอกว่าตอนนี้หันเรียบร้อยแล้วก็เลยว่าโอเคนัดเป็นมืออื่นเนาะสำหรับการที่จะไปเหตุอาหารเหลียงนิดหน่อยตอนนี้กัมาสื่อเื่องก่อนพี่น้องซึ่งเขาจะสื่อเป็นของกินก็คือเห็ดกระเปียกซองมากก็จะหายเป็นอุปกรณ์การเรียนแล้วก็เบื่องทางหบเลือกก็จะมีขนมให้น้องๆเนาะไปบาย บรรทัทายคลิปตลาดเฮิร์เฮพี่เนาะดูตลาดบ้านเฮาทาบโบเมนเทนสก,การกับเสียงเงีย,งยบๆในได้พราวอย่บานน่กาจะมีแต่ผููเทากบเปรกหน่อยไปหลุ่นกับโบคอยเห็นนอกจากว่าเป็นอาขีเหียนเนาะขั้นบนเลยดิเขาเหียนผมก็จะไปเหตุเหตุต่างประเทศบอกว่าจะอยู่ไทยแล้วก็อยู่เกาหลีญี่ปุ่นเอนนเันั้นเฮ็ดที่แดงอ่ะฮป,ปเบิง้งลักไรเฮ็ด คะได้ยินว่าเห็ดออยแล้วได้นิโลฟ้าเห็ดฟ้าพากันมาบงเฮ็ดเออเฮ็ดเนี่ยค่ะเห็ดดินเห็ดดินเห็ดดอนเดบคายเป็นโลวันเถรลักเห็ดดังหัว นคิวนน้ด is right. ังวนคิวว่เห็ดังวนนี่เ้าโตคัอิงก้ามผมมนี่เนี่ยตุ่มสกอนี่แหละพักอันนี้ด้ไหมคะอันนี้ตลาดก็ได้ค่าดีจนนอนเผาอ่ะนบัตรในหอนยามะแรงคนบัตรในลงตลาดพักงานคือเป็นัน เลี้ยงไปเลี้ยงบนตึกสะดุ้งบ่้างไหมเด้อยากคายอยากคายังวินาจะจิบไปนำไปทำกอืมทางเมื่อบานหันแหงแล้วบ่นี่กุ๊บเป็ดเจ๊ไปจับกระเบียเอาหมูเอากระดูกหมูแหละยังเด็กปลาหางกลิ่นยังเดานะ ถ้าอันเห็ดยำจีน่ได้เกินอไ้เงนต่อไม่า้เงินต่่ก้เงินต่อไ้เน่อไม่ได้ไงเง <มา S 2> นตไม่บบได้งิต่อไม่ได้เ,เ,เง,<ห>เเเงต่อไ่ได้เงือม่ไเงิ่อไ้เวิน่อไ่นอมีได้เงคน่ไ่้เง่อไินต่อ่ดเนอไ้เงิอ่เอไเิน่ม่เงิอ่งินอไม้ินม่ไิน,น่อาาสม่เินก็บบคืมอ่เน่น ตัวน,นี้ <แก S 1> ทงเศร้าหาแจนจินหา่าคันท่าตัวน,นี้ไปฝากระได้ไล่ตันี้เนาะตัวน,นี้มันจนแทะแม่บอสไม่เป็นลูกชิ้นทองแท้อันนี้ของหมด <laughs> นนแท้วะกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวกับเมีเ่ยงเลยกระเทียมเจียวบะมี่เอาไปเจียวมีทงหน่อยวะอันนี้นะ สิปก่อนกอลฮายังไงอีกบันนี้นะังังซ้ายไ้บอสื่อเครื่องประเหตุอันกิจกรรมเห็ดอาเรียห้าเด็กหน่อยเป็นจักรพันก็หกแสนหกสิกสคบคิดไปหกแสนหกพันหสิบพัน หกแสนหกสิบขอบคุณเออบางคนว่าอยากกินกลุ่มปะมีคนเบาอยู่บ่ว <c oughs> ันนี้ก็ว่าสื่อภาคอีพีเนาะเมื่อกี้สื่อไปแหละหกแสนหกสิบนะสุนทานะขับเปียกับอื่นๆภักบัวเขาอยท่านภาค,คกระปุกใหม่ท่านใหญ่ ผบวเดีวบเอาเจ้าแต่เ้ากซเอาสามสิบ่อห้าสิบอันนี้เ้าว้าเ่อนี่ก็ะดทเปลือันนั้นที่จะพุงหน่อยเงินแน่นพึ่งดิ้งหน่อย่คนเข้ากับบุแนนใส่กองเอาเขาคล้ายพัก แมน่าไรไม่แล้วเจ็ดขนางสายสี่เจ็ดนี่ะปแล้วมีปบิกไม่หน่อยแม่ไม่หน yes> ่อยวะจำได้ไหมพักกินกับเอาบ้างเ่งามๆอะไรตอนนี้มาซสือขนมพี่น้องนมกะขนมกับแล้วก็บิ๊กแล้วก็ย่างปึ่ม ผู له, ale, anyway, ượng, uh, ền, hmm. ้ช่วยนายจะควยผ่านได้ก็อย่างว่าหลดตัวกับป๋องดงเงินเต้นเออเต้นก็คิดว่ามันจบการเหียนการศึกษาเลยเต้นกะเรียบร้อยเลยเป็นจักรฟันเงินมันนี่ดสิบสิบเจ็ดไหล่กันหนึ่งสองสามสี่ห้าอัน เฮ้ยป็นอย่างได้ทิวตุนมันย่างคือสบายสแกนนี่สามแซนซิฟเอาไปส่งอยู่ทางคุณเดอคิงเดอมิลลี่คิงซื้อเพิ่นกันได้เออได้ซื้อใหม่ได้มิลลี่นะโอเค แม่คุแม่นท่านถั่วหนาบ่พวกงตนตีนตก็มีมับ่พวกหนาบ่พวกหนาบ่ยพวกหนาคือจังบ่มีโอวันตินม้บ่โอวันตินมีอยูคค่ะอันนี่เป็นหลุนโกโก้คันนี้แบบพอเสาะแบบคมเออบ่บ่บ่ได้โอวนตินจริงหน่อยเลยดเคยมาทำเคยวันเคยบ่มมีหกเจ็ดมาซื้อปิ่มมาในพี่เนะบุกีานอันนั้นบมี สีตาบะตาบะตาบะเท่านั้นเนี่ยเดย์เดย์เนี่ยช่องแซ็บแปดช่องเท็บแปดโอ้เลยเด้อโดยโดยโดยไป ช่อาชยวตอนนี้ก็กลับมาจากซื้อเครืองที่ตลาดแลวพี่น้องตอนนี้เป็นเครืองที่เขาจะลงมาแพ็คเราก็จะมีปุ่มสีตับแล้วก็มีขนมแล้วก็มีนุม่มแล้วก็มีปากกาอุปกรณ์ส่วนที่เลือกยังอยู่ในรถอยู่พี่น้องเพราะว่าตัวได้ทีบางทีจะเป็นต้องเอาลงมากะสิเาไว้ในรถแหละพร้อมมืออื่นก็นจึงปัญญาคนขึ้นในนี้ที่ว่าได้ซื้อไปแล้วนะพี่น้อง กยด,ดมาเป็นเทียวหอยบั้นทิพย์กระไดโอนไปทางบัญชีบ้านกับบริมีบริโอนบัญชีเนาะค่ะบริโบมีบัญชีกับบริโอนกระจายเงินสดแต่ว่ารายละเอียดแม่นยูไดนี่และพี่ดอกแมนน้องนิ่ยได้จนมาเซงมีเซนเฟอร์ซาวโลเซนกวัวเตียเซนเขาเปียกซาวโลซีเซนกีลูกสีเจ็ดทงเจเซนเจ็ดซิมห่าแล้วก็กระเทียมหนึ่งโลซ่างซิมห่าแล้วก็ค้านอซิบก่อนหา้าซิบ หอมบัวแล้วก็ตังสายหาสิพันธ์ผักบ่งสิบเจ็ดพันแล้วก็ผิกปนมักหนา้าซาสสามพันธ์แล้วก็มีขี้หาพันธ์เกือบแป้งนัวรสด,ดีหนึ 1, 100, ่งเส้นกี่แล้วก็ซอสพริกน้ำปลาไม่ก,กี่น้ำตาลเจ็ดสิบหกพัน 76, ขนมบวกบิ๊กบวกนุ่มสามเส้นสิบพันธ์ 3, 100, แล้วกปุ่มสี่ตับหรือสมุดสี่ตับ ซองแซนแปดสิบพันแป๊บี่น้ำเคี้ยวปวกจอกซองแซนสี่สิบพันแล้วก็น้ำดื่มหาสิบพันนำดื่ม, 40, 000, มกับเป็นน้ำดื่มตุง้งใหญ่เที่ยวจะเอาไปต้มข้าวเปลี่ยงอลไรพี่น้องแป๊บี่ก็คือแป๊บี่เป็นแพ็คซื้อไปให้เด็กหน่อยเด็กหน่อยบอกว่าอยากกินแป๊บี่รวมกันแมนเป็นอยู่หนึ่งหลาดแปดแสนสิบแปดพันสำหรับรา,ายจ่ายที่จ่ายไปแล้วซึ่งเงินงบประมาณของเอาหนี่แงห้าพันบาทก็คูณเลทโฮจิซูนก็ได้อยูซัมแซนซัม จะได้อยู่ซ้ำหลาน3เส้นหาสิบพันกีบซึ่งต้นนีใส่ไปแล้วหนึลานแปสนพันก็จะเรืออยู่1นึหลานหาส้น3 9ิกพันกีบซึ่งทีย่างพวท่านได้ซื้อก็คือมีกระดูกมูแต่ว่าสั่งไว้แล้วมืออื่นจึงเอาแล้วก็ไปเลยแล้วก็มีนํากอนเนาะแล้วก็เขาบอกว่ามันจะมีไขายใจตัวใดอีกบอกนี่อันนี้ก็คือสําหรับงบประมาณทีทางเอฟซีห้มาวันนี้ก็จิมาแพ็คเข่องพี่น้องมาเมนูเงี้ย นมเนาะเล็กน้อยหน่อยอพี่เนาะเบกนี้มีหาจิกาบ่หักา,าทียนนี้มีอยู่6คนพี่นนองแต่ว่าเขากะเออมันเขามีพวกเขาอยู่ที่ว่าติดซื้อมาใส่เองค่ะแล้วนะคะจะให้ผู้ละซองการ ฮ่าขบถเหตุกิจกรรมนี่ก็ะโดนโดนแล้วเนาะไปกระจายไปเติมโไปอยู่คนละทีละทางข้างเพลงนปนำด้วยพี่หน่องเพราะว่าทีมงานของเพลเมื่อกี้เล่นเพิ่นปั้นเขากันบางคนเพิ่นกะเอาเป็นเขาเมื่อเลย ตอนนี้การจัดคล้องเรียบลอยเลยพี่น้องตอนจัดคล้องเหมือนไล่ซอสอยู่สองดำเนาะตอนนี้เมนจัดไปทีหอยมินปึ่มนี่สามหัวขนมซองกอดแล้วก็บ๊กซองกานแล้วก็มินมแต่ว่าขนมนังยังเลืออยู่แต่ว่าเอาสีทือไปนําว่าสสายซ้ำกอดแต่มันนุ่มีว,ว่าส่ยซองกอดก็ะพอแต่ว่าที่เลื่องเขาก็ทือไปนําเรา บางทีแบบน้องๆนักเรียนบางทีน้องๆที่บริเวหนังซื้อนะอาจจะบริหลตัวนี้แต่ว่าเขาก็มีขนมซำหองไปจ้ะทินะพี่น้องแล้วก็เครื่องส่วนหนึ่งก็อยู่รถพู้่นน้องบระเดีวลงรถก็เป็นรายจ่ายแต่ว่ารายจ่ายนี่ก็ยังบริทันได้จ่ายเบิดยังจีซื้อของอีมืออื่นก็ขอบคุณหลายๆสำหรับเอฟซีทุกคนทีว่าได้ห่วมทำกิจกรรมในคางนี้ด้วยแล้วก็คาง่ันมาหนำเน้อคางนี้จะจะมีผีวอลลั่น สามพันบาทแล้วก็คุณพ่อจะใส่หนึ่งพันบาทแล้วก็ท้ามหา1 0หนึ่งพันบาทรวมเป็นอยูหาพันบาทแต่ว่าเงินนี้เป็นทันได้จบภารกิจเถือะก็ขอบคุณล,ลายเขาให้เอฟซีที่ว่าเป็นเจา้าภาพแล้วก็เอฟซีทุกคนจงมีสุขภาพากายแข็งแรงเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้ที่กับขขอโตไปเหตุภารกิจอย่างอื่นก็ได้พี่น้องขอบคุณล,ลายๆทุกการติดตามขอบคุณทีเป็นสปอนเซอร์รายเดือนขอบคุณทีกดติดตามแล้วก็อบอกข่าโฆษณาเจอกันใหม่ในกิปต่อไปพี่น้องสบายดี